มา
ไม่อ่านเม้นเลยเอาอีกแล้ว
บอกมานะ ที่เธอต้องการเธอชอบคนแบบไหน
มันมาพร้อมกันทีละสี่ห้าคอมเมนต์อะ อืมอุ้ย
ต้องมีอะไรผิด
ไฟดับ มืดเลย
ตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาถามฉันนั้นก็ถามก็ถามและไม่เคยสมหวัง
ดึง
เราเป็นภาพเหมือนดวงเปล่า
ตอนนี้อ้วนไหม
เป็นที่ราศีของดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้ใช่ไหม
ตอนนี้อ้วนหรือเปล่า
ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงา
แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงา
เราเกิดมาใน
ตอนนี้เสือตี
ก็สอน
เหงาไม่ไหวละ ทำคลิปอะไรลงไปคนก็ไม่สนใจเพลง ไม่สนใจเสียง ไม่สนใจหน้าตา สนใจแต่นิ้ว คืออะไรก่อน อะไรก่อน มันมาถึงจุดจุดนี้ได้ไงอ่ะ อันนี้จะงงมากเลย ขอคุยประเด็นนี้หน่อยเถอะ มันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงก่อน มันเกิดจากอะไร ใครเป็นคนริเริ่ม และไอ้เลียวยาวคืออะไร